โอเค กด faster เอาละ ปิด เล่มเรียบร้อย เกือบตาย อุ้ย ตายเว้ย เรื่องแบบนี้หรือเปล่าไม่นอโอเค โอเค เอาล่ะ สวัสดีครับผม Super Gumball Funner Music นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dumb Ways to Die 2 EP 4 ครับผมว่า เรื่องที่มันไม่โดนเรื่องกันกับไม่รู้อะไรเนาะ แล้วจะเป็นอะไรอยู่นะ โอเคครับผมว่าไปดูกันเลยครับผมว่า ต่อไปอะไรก็คือ Freezer Village นะครับ โอเค ไปกันเลยครับ เรื่องก็ให้เล่นสเก็ตน้ำแข็งเมื่อกี้นะมัน แบบหนึ่งก่อนเล่นเลยครับ ไม่เอาแล้ว ปิด โอเค ปิดยังไง ปิด เอาไม่ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง แป๊บนี่ ยังไงล่ะ เริ่มก่อนเลย โอเค ว้าว เมื่อกี้ มันไม่แบบนี้นิดหน่อย ว้าว แจ๋วครับ โอเค ออกก่อน ว้าว เยี่ยมเลย ตบหน้าเลย ตบหน้า ตบหน้า ตบหน้าเลย ตบแรก เว้ย โอเค ว้าว เอาละ อย่าแตะนะ โอเค โอเค รอ นี่ไง โอเค มันจะออก นี่ แจ๋ว ว้าว โอเค ปลอดภัย ว้าว อุ้ย ลื่นถลายหมดเลย ตบหน้าอีก นี่แน่ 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 นี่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  ว้าว ถูไว้ ถู เยี่ยม ว้าว อย่าแตะอีก โอเค โอเค เอาเลยละเปล่าว่า โอเค โอเค ตัดอะไร เอาออกไม่ได้วะเนี่ย เว้ย เอ้า หายไปไหนวะเนี่ย เยี่ยม ว้าว เอาอุ้ย เยี่ยมปิดทันเลย ว้าว เออ อุ้ย เจ๋งแน่เว้ย เปล่าวะนะโอเค เคลมเอาละ เอาละหมดทั้งตัวหมดแล้วเยี่ยม โอเค ระวัง เยี่ยม นี่ไง โอเค เยี่ยมไงเอาละเอาละ ปิด เจ๋ว เอาละ ถูโอเคถูถูถู เอาละครับถูเลยอย่า ระวัง เว้ย แจ๋วเนาะ ว้าว เอาละเอาละ ตบอีกนี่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  ว้าว โอเค เอาละ อุ้ย อุ้ยตาย โว้ เสร็จ เอาละเอาละ ตบอีกละ หมอนี่โอ้ยทำไมมัน เว้ย โว้ มาโถเว้ย ไม่ต้องมาแตะไม่ต้อง เยี่ยม โอเคกด faster เอาละ ปิด เล่มเรียบร้อย เกือบตาย อุ้ย ตายเว้ย เรื่องแบบนี้เปล่าไหมเนาะโอเคโอเค เอาละ เยี่ยม เอาละเอาละ โอเคโอเค เอาละ โดดนี่ไงเยี่ยม เอาละ เยี่ยมเซฟโอเค เยี่ยมว้าว นะ ถูสนิท นี่ไง โอ้ เยี่ยมโอ้โห ตบนี่อีกละ ตบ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 ใส่ซัก วัว ถูถูแล้วก็ถูอีก อุ้ย อีกละเอ้ย นี่นี่ไปอีกตีอีกตีอีกตีอีก เว้ย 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 เรื่องแบบนี้ว่าเนาะโอเคโอเค เอาละ เยี่ยมเลย ว้าว เอาละเอาละ อย่าแตะเนาะอย่าแตะอย่าแตะบอกว่าอย่าแตะ รออีกสักครู่นะครับผม อ่าฮะ เยี่ยม ถู เยี่ยม อ่าฮะเยี่ยมใช้ได้ ปิด ว้าว แบบนี้ค่อยๆเนาะ ว้าว ตัดผม ว้าวเรียบ เป๊ะเลย อะไรอีกละเอ้ยตัดผมอีกเอ้ย อีกสองครั้งอีกสองครั้ง ว้าว เสียวดากเลย อุ้ย โอเค แหมชมเชย อีกละเอ้ย นี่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  นี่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 เยี่ยม ว้าว โว้ เยี่ยม อ่าฮะ นี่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  อุ้ยไม่ทันเลยวะ เป๊ะเลยเป๊ะเลย เอาละเอาละ ระวังระวัง เอ๊ะหายไปไหนวะเนี่ย หรือหายจะไปรู้ อืม อืม อ่าฮะ เสียว เสียวดากเลยทีเดียวเชียว โอเคจบคลิปแล้วครับแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้แจ้งเตือนนะครับแล้วคลิปเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับวู้